สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องนิต้าอีกเช่นเคย นี่เพิ่งตื่นขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย ตื่นขึ้นมาปุ๊บทำอะไร Roblox เล่นเกมอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมอาชีพ
ไหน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 เดี๋ยวพ่อขอเดินเข้าไปดูหน่อย โอ้โหนี่ที่นอนน้องนิต้าในวันหยุดใช่ไหมเนี่ย ไหนดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห นิต้าเป็นตัวอะไรตัวผู้หญิงเหรอคะ
ใช่
น้องๆหนูๆคนไหนที่เล่นเป็นมาสอนน้องนิต้าเล่นได้นะ นี่นิต้าก็ยังเล่นไม่เป็นยังไม่รู้เลยว่าเดินไปไหน อันนี้ไปไหนคะลูก
ไปหมด
ไปทั่วใช่ไหม
ไม่ใช่
ครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ เล่นเก่งแล้วนะครับ คอมเมนต์มาสอนได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาบอกก็ได้ว่า เขาเล่นเกมอะไรกันอยู่ จะได้เล่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บอกฝากกดติดตามด้วยค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
พูดดีๆดิ
ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
บ๊ายบายกัน